ใครดูคลิปนี้จบมีส่วนลดให้ หนึ่งแสน บาทเลยนะฮะ วันนี้ DeHome by เจโฮมพา เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับมายังบางบัวทองนะฮะหมู่บ้านพฤกษาสามสิบสามแล้วนี่เองนะฮะเห็นสวยๆแบบนี้นะครับราคานี่ถือว่าอืมฉ่ำเด้งเลยนะครับ ราคา หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาทหลังนี้อยู่หมู่บ้านพฤกษาสามสิบสามบางบัวทองกาญจนาภิเษกเรานี่เองนะฮะก็ตรงข้าม อยากให้ดูนะครับอ่า หลังนี้อยู่ซอยแปดนะปากซอยนิดเดียวนะฮะเดินไม่กี่ก้าวนะครับก็จะเป็นสนามเด็กเล่นแล้วนะครับ นี่เลย คุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกๆเบบีนะโอ้โหเหมาะเลยไปรีแลกซ์ช่วงเช้าช่วงเย็นกันได้เลยหลังนี้อยู่ซอยแปดครับแล้วก็หมู่บ้านนี้นะครับเข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับก็เข้าออกได้ทั้งเส้นทางตรงข้ามเวสเกตหรือว่าจะเป็นเส้นวัดลาดประดุกนะครับเข้าได้หลายเส้นทางเลยนะครับก็ค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็อยู่ใกล้ สถานีรถไฟฟ้าแล้วก็ไม่ไกลจากตัวกรุงเทพเลยนะฮะ ไปครับไปเดี๋ยวไปดูในตัวบ้านพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่า เราจับ อะไรใส่ให้บ้างสำหรับบ้านหลังนี้นะ นี่เลยประตูสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ จอดรถในบ้านนะครับได้หนึ่งคันอ่า กระเบื้องปูให้เต็มนะ นี่ครับ สีโทนเบจสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้มุมมองนะครับ ที่มองจาก มุมของด้านหน้าบ้านนะครับส่วนมุมนี้นะครับ ก็จะเป็นมุมหาชุดโต๊ะนะครับวางได้เลยนะฮะมุมนี้นะ ปิ้งย่างชาบูหรือทำเป็นสวนไม้กระถางนะครับได้หมดนะครับ หลังคาโรงจอดรถ ต่อเติมให้เรียบร้อยรวมไปถึงหลังคาหน้าบ้านนะครับเป็นหลังคา พี ยู เทคโนโลยีล่าสุดเลยนะฮะ ไปดูในตัวบ้านกัน ชุดโซฟาแถมให้นะครับจะได้ประหยัดตังค์นะ เปิดไฟก่อน อ่าอันนี้โถงนะครับ ก็จะมีมุมนั่งเล่นนะครับแล้วก็มุมอ่าอเนกประสงค์อื่นๆนะครับ มุมทานคงทานข้าวก็ได้ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับอันนี้มุมโถงนะครับ ได้กว้างเลยนะครับ ห้องน้ำมาดูสิครับ โอ้ ไม่ไม่ ไม่ กระเบื้องชิดฝ้าโอ้โห จะเอาอะไรอีกนะครับราคา หนึ่งจุดหกเก้า ล้านนะฮะ แล้วก็ feeling นี่แบบว่า ไม่ต้องแทบไม่ต้องต่อเติมอะไรเลยนะครับนี่นะครับอันนี้โซนของตัวครัวนะครับตัวครัวเราก็ติดช่องระบายอากาศให้เรียบร้อยนะครับก็เวลาทำกับข้าวกลิ่นฉุนๆนะครับ อากาศเขาก็ได้ flow ถ่ายเทไม่ตีเข้าไปยังตัวห้องโถงนะครับเคาน์เตอร์ครัวต่อเติมให้เรียบร้อยนะครับใหม่ใหม่ทั้งหมดนะครับกระเบื้อง ผนังครัวชิดปูชิดฝ้าให้เลยนะครับตัวฝ้าก็ฉาบให้เรียบร้อยนะครับ ไฟนี่ไม่ธรรมดานะ ไฟ แอล อี ดี มี texture สองชั้นให้ด้วยนะฮะ สวยแบบนี้เลยนะครับประหยัดด้วยนะครับก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ละนะครับ ปลั๊กสวิตช์ ติดตั้งให้ใหม่ทั้งหมดนะครับสังเกตนะครับบ้านหลังไหนที่เป็นบ้าน renovate นะครับ ถ้าเกิดว่าตัวปลั๊กไฟเหลืองๆเนี่ยแสดงว่าแอร์ ไม่ได้เปลี่ยนให้นะครับ จับผิดได้เลยนะครับนี่นะครับนี่หลายจุดเลยนะครับ ใส่ดงใส่ดินลงกราวให้ทั้งหมดนะครับอุ่นใจได้นะครับ อันนี้มุมซักล้างนะครับ เดี๋ยวถอยหลังนะครับ ก็จะได้เห็นภาพมุมกว้างอ่านี่นะครับ นี่เลยอันนี้มุมมองจากตัวหน้าครัวนะครับแล้วก็ มุมที่ทำกับข้าวจากครัวนะครับเราก็ยังสามารถมองออกไปยังตัวหน้าบ้านได้เลยนะครับเผื่อว่าใครมาเรียกหน้าบ้านช่วงทำกับข้าวอยู่ก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะกับข้าวในหม้อในกระทะนะครับจะ ไหม้หรือเปล่าจะเสียหรือเปล่านะครับ นี่นะครับมีช่องเก็บของสวิตให้เรียบร้อยนะครับ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะฮะไม่ต้องกลัวว่าความชื้นจะมา ทำร้ายข้าวของที่อยู่ในช่องสวิตนะ ไปชั้นสองกัน สามห้องนอนนะครับชั้นสองนะครับ แวะห้องน้ำก่อนเนาะ ปั๊บโอ้โห rain shower ช่ำๆเลย สุขภัณฑ์ของตลาดนะ จัดให้นะครับจัดเต็มจัดเต็ม ห้องน้ำชั้นสองก็จะได้ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ห้องนอนห้องที่สาม ห้องนอนห้องที่สอง แล้วก็ห้อง master นะครับอ่า แน่ ก็หลังนี้นะครับอยู่หมู่บ้านพฤกษา สามสิบสาม นะครับ อยู่ไม่ไกลจากเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็สถานีรถไฟฟ้าคลองไผ่นะครับ ก็เข้าออกได้หลายเส้นทางเลยนะครับ ราคา หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาทนะครับ สิบหก ตารางวา สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ อยู่ต้นโครงการด้วยนะครับ หลังนี้ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนซื้อราคาเงินสดลดให้เลยนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วก็ location หลังนี้นะครับ อยู่ตรงข้ามสวนสุขภาพด้วยนะครับ แม่ราคาถูกไม่พอแถมได้สุขภาพที่ดีทั้งครอบครัวอีกด้วยนะฮะ Good feel สุดๆ สนใจทักมานะครับ ตามนี้เลย